สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับถึงเวลาที่เราจะมาประกาศแล้วล่ะครับ หลายๆคนเนี่ยถามผมมาเยอะมากเลยละครับพี่ว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยผมอ่ะจะไปเดทกับใครดี สุดท้ายแล้วคนนี้นะครับที่ผมจะไปเดทด้วย กิ๊ดสิครับกิ๊ด
ผมว่างนะครับ
ผมหมายถึงคนนี้
อ๋อ
โอเคครับ ขอต้อนรับอีกครั้งนะครับทั้งสองคนครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เสียงกรี๊ดกบไปหน่อยนะครับตอนที่น้องส้ม่แนะนำครับ
ใช
วันนี้เป็นเกียรติมากที่พี่ทั้งสองคนนี้นะครับ
ครับผม
มาหาเราเนี่ยเป็นที่แรกอีกเช่นเดียวกันนะครับ
เย
ครั้งแรกเลยครับ
้
ครับผม
แล้วก็พรีเมียร์ เอ็ม วี เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วป่ะคะ ก็ที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ เพราะว่าพี่เป๊กกับฟองหญิงก็มาอยู่
ครับผมวัน ครับ
ใช่ครับจำได้ใช่ไหมครับพี่เป๊ก
จำได้ครับผม
ถามว่าวันนี้พี่เป๊กตื่นหรือยังดีกว่า
แหม ไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะครับ
พี่เป๊กตื่นหรือยังดีกว่า
ตื่นแล้วครับตื่น
ตื่นแล้วใช่ไหมรู้สึกมืดๆไหมคะ
ครับผม มืดๆไหมครับพี่
ก็ใส่แว่นไปนิดนึง
ดูตาลอยๆนะครับลองถอดแว่นไหมครับ
อย่าดีกว่าครับ
โอเคครับพี่ครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง เอ็ม วี เพลงนี้ เรามาพูดถึงเพลงนี้กันก่อนดีกว่านะครับนั่นก็คือเงาในหัวใจครับพี่
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเพลงนี้ครับ
เพลงนี้ก็จริงๆแล้วเป็นเพลงที่เอ่อเป็นเพลงประกอบละคร
ครับ
ก็เรื่องเงาใจครับ
ครับ
ก็เพลงนี้ก็ได้พี่ฟองเบียร์นะครับเป็นคนที่เอ่อเขียนเขียนให้นะครับ แล้วก็มีมีโปรดิวเซอร์ชื่อดังคือพี่ต้นบูล็อก
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผมก็มาช่วยในเรื่องของการผลิตการผลิตเพลง
ครับผม
ช่วยช่วยอะไร
เราก็กำลังมองหน้าหนูนาอยู่
เขาช่วยแล้วไงเขาช่วยแล้วไงค่ะใช่ค่ะ
อ่า
แล้วเป็นยังไงกันเป็นไงบ้างคะการร่วมงานด้วยกันครั้งแรก
โอ้โห สนุกสนานมากเลยครับ
ครับ
น่า
พี่
จริงใจหรือ
เลยครับ
พี่เป๊กพี่เป๊กจะหันหน้ามาขอความช่วยเหลือตลอดเวลาสนุกสนาน
เปล่า
สนานมาก
มาก
สนุกสนานมาก
ครับ
สนุกค่ะสนุกจริงๆเพราะว่าคือตอนแรกๆก็จะเกรงหนูนะก็จะเกรงเพราะว่ายังแบบไม่เคยร่วมงานกับพี่ๆแบบอ่าวงร็อกมาก่อน
ๆครับ
ก็ได้มาเจอพี่เป๊กก็เลยแบบอุ้ยตอนแรกเขาจะแบบเขาจะขรึมๆไหมนะเขาจะแบบพูดอะไรแบบ
เขาเป็นวงร็อกไง
คุยยากหรือเปล่าไง
คุยยากหรือเปล่า
เออ
วงร็อกไง
พูดจารู้เรื่องไหมอะไรเงี้ย
พอได้รู้จักจริงๆก็พูดจาไม่รู้เรื่องจริงๆด้วยค่ะ
ใช่ เนี่ยครับ
ล้อเล่นนะคะ
ไม่แต่วงนี้เขาตลกกันทั้งวง
เออ
ตลกค่ะสนุกค่ะ
แล้วพี่เป๊กล่ะครับ ร่วมงานกับน้องหนูนาเป็นยังไงบ้างครับ
คือตื่นเต้นมากครับ ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่ของเราคู่เลยนะเพราะว่าหนูนาเนี่ยมาถึงปุ๊บคือร้องแบบคือแบบด้วย
ครับ
skill ของเขาอะครับ
ครับ
คือเป็นคนที่แบบมีความมีทักษะแล้วก็มีแบบความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงแบบเยอะมาก
ครับ
แล้วแบบว่าพอเข้าไปร้องปุ๊บในห้องอัดเนี่ยคือเร็วมากครับ
ครับ
แต่ว่ามันจะมีแบบว่าช่วงที่แบบว่าเราต้องเหมือนร้องสองประสานกันนะฮะแล้วก็พี่ต้นก็เป็นคนดีไซน์ให้เรา
ค่ะ
ครับ
มันแบบว่าก็ต้องผลัดกันเข้าห้องอัดเข้าไปอะไรเงี้ยก็ หนูนาก็ทำได้เร็วมากครับ แล้วก็ได้ออกมาได้ดีมาก
ถือว่ายากไหมคะการร้องประสานด้วยกันสำหรับเพลงนี้
เขาอาจจะไม่ยากแต่ผมว่ายากมาก
ทำไมอ่
ยากยากก็ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าคือของเราก็ต้องก็ต้องทำตอนนั้นเลยเนาะพี่ต้นก็จะแบบ
ยาก ใช่ครับ
บอกตอนนั้นว่าเออ ad-lib ประมาณไหนประมาณนี้ประมาณนี้เราก็ต้องทำตอนนั้นเลยอะไร
ครับ
อืม
เงี้ยค่ะก็จะก็ต้องฝึกซ้อมนะคะเพราะว่ามันมีโน้ตมีอะไรที่มันเป็น
ใช่แต่ฝึกซ้อมนี่เป็นแบบว่าของหนูนาเนี่ย ประมาณแบบ สิบห้านาทีเงี้ย
ไม่ใช่
แล้วคือทุกอย่างแบบออกมาแบบได้หมดเลย
ครับพี่เป๊กครับอันนี้คำถามส่วนตัวนะครับคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมพี่เป๊กถึงมาเลือกหนูนาของผมนะครับ
แป๊บนึงนะ
พี่พี่เคลี้ยงอะไรใส่ผมอะครับ
เกลียดมากหนูนาหนูนาอย่าไปใส่ใจนะเพราะเมื่อกี้
ไอ้ไอ้ฟังมา
phone in พี่ดาเมื่อกี้ phone in พี่ดาก็พยายามจะจีบพี่ดาเหมือนกัน
ไอ้ไอ้ฟังมาลื่นๆก็โอเคนะครับแต่ว่าไอ้ของผมเนี่ย
ครับ ฮัลโหลครับ โอ้ยพี่
ก็
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่เคลี้ยงอะไรใส่ผมอะ
เดี๋ยวคุณจะโดนนะครับเดี๋ยวจะโดนนะฮะ
ผมล้อเล่นนะครับพี่ มาครับ
ก็ผมผมคิดว่าการที่ได้ร่วมงานหนูนาเนี่ยคือเราทางวงอ่ะเป็นคนเลือกด้วยครับ
ครับ
ก็คือแบบว่าเราก็เหมือนแบบเอา นักร้องหญิงทุกคนที่แบบอยู่ในตึกแล้วก็
ครับ
มีแบบอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกตึกด้วยแล้วก็เหมือนแบบว่ามามาโหวตกันไม่ใช่ฉลาดครับ
จับฉลากใช่ไหมคะ อ๋อ นึกว่าฟุกจับฉลากขึ้นมาเอ้ยได้หนูนาก็เลยได้
เลือก ตั้งใจเลือกมาครับครับ ก็เลยตั้งใจเลือกมาครับแล้วก็ทุกคนก็โหวตเหมือนแบบเป็น หนูนาเป็นเอกฉันท์ครับ
ครับผม
ก็เลยเลือกหนูนามาร่วมงานกัน
ยากไหมการถ่าย เอ็ม วี
ผมว่ายากอยู่แล้ว
<laughs> ตอนถ่าย เอ็ม วี เหรอคะก็ไม่ยากเนาะเพราะว่ามันเหมือนจะแบ่งเป็นสอง part เป็น part นักร้องก็คือพวกเราสองคนแล้วก็เป็น
ครับ
part ของพระเอกกับนางเอก เอ็ม วี ก็คือเป็นพี่วิวกับพี่ตูมตามใช่ค่ะก็จะเป็นสอง
ครับ
part อยู่แล้วเราก็จะเป็นแบบเหมือนเข้าไปแซมแซมเนื้อเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นร้องเพลงอธิบายความรู้สึกของพระนางซะมากกว่า
ครับ ครับ คือตอนแรกเนี่ยผมมีโอกาสได้คุยกับเบื้องหลังเขาบอกว่า พี่คือคนที่เขาวางไว้สำหรับตัวละครเนี่ยเป็นพี่เป๊กเป็นพระเอกนะในเรื่องนะแต่พี่เขาคิวไม่ว่าง ไม่งั้นตูมตามนี่แบบ
อ๋อ
ปรึกษายัง
ใน
ไม่ได้
ปรึกษาก่อนปรึกษาก่อนปรึกษาก่อน
เรื่องเงาใจอะนะ แต่เดี๋ยวก่อนถ่าย เอ็ม วี บอกว่าไม่ยุ่งไม่ยากแต่ว่ามีการโพสต์ด้วยนะว่าต้องสบตากับหนูนาตลอดเวลาและสายตาของหนูนาสามารถฆ่าคนได้แต่ทำ
อ่ะมันเหมือน
อุ๊ยจริงเหรอ
อะไรพี่เป๊กไม่ได้ บอกว่าทำอะไรพี่เป๊กไม่ได้เพราะว่าพี่เป๊กมองแต่หูตลอด
มองหูครับ
คืออะไร
ทำไมครับ
ไหนบอกว่าง่ายไง
มันต้องแบบยืนซิงค์แบบว่าเนี่ยระยะห่างขนาดเนี้ยแล้วแบบ
ครับ
หนูนาแบบ eye contact แบบแรงมากอ่ะเธอแบบ
แรงมาก
เธอแบบจ้องแบบเนี้ยแบบ
มองไม่เห็นต้องถอดแว่น
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
พี่ครับสายตาสายตานี่มันจะแรงขนาดไหนนี่ผมขอพิสูจน์แทนคุณผู้ชมได้ไหมครับ
อ่ะ
ไปจ้อง
ผมอยากจะสัมผัสตา
คุณลอง คุณลองดูคุณลองดูคุณลองดู
ผมอยากจะสัมผัสตากับหนูนาสักครั้งหนึ่ง
ระวังตายนะคะพี่โตน
ห้าสี่สามสองนะครับ
ห้าสี่สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูว่าหนูจะขำเพราะความจริงจังแล้ว
ครับขออีกทีแล้วกันนะครับผมพิสูจน์ให้ครับผม
พี่โตนะมองธรรมดาพอแต่ให้หนูนาส่งพลังไปทางนู้น
ได้ครับ ได้ครับ inner inner เหมือนกับว่าพี่เล่นคือพระเอกในเรื่อง
ทำใจยากนิดนึงนะ สงสารหนูนาไม่เอาแล้วพี่โต
ดูนะมืออาชีพเราแบบ
เราสงสารหนูนา
อันนี้อยู่แล้วห้าสี่สามสอง
หนูว่าหนูแพ้คนนี้ คนนี้เป็นเป็นค่าคนได้อีกแบบหนึ่งนะคะจะเป็นขำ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 จนตาย
ครับผม
โอ้ยแต่สายตาหนูนาน่ารักมากครับผมเช่นเดียวกันครับโอเควันนี้ทั้งสองคนมาของวงเนี่ยอยากจะบอกว่ามีอะไรเผาอีกไหมครับพี่การทำงานร่วมกัน
ลาเล่น ขอบคุณค่ะ
ก็จริงๆแล้ว
คิดว่าเห็นอย่างเงี้ยเป็นคนโก๊ะๆแบบ
ไม่ไม่เอางี้กว่าภาพแรกที่เราคิดแวบแรกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราได้ทำงานกับหนูนาเนี่ยหนูนาต้องเป็นคนแบบนี้แบบนี้แน่เลย
ไม่ไม่
ก็เหมือนเหมือนหนังที่เราดูเหมือน
เราสุดท้ายเป็นยังไง
ครับ
แบบว่าเอ้ย ผลงานที่เราติดตามมาหนูนาต้องเป็นแบบนั้นแน่นอน
ครับ เจอตัวจริง
แล้วเจอตัวจริง
ก็ เผลอๆนี่เขาล็อกมากกว่าผมอีกนะ
ล็อกล็อกกว่า
เฮ้ย
ใช่
ไม่จริงอ่ะ
ด้วย
แต่ว่าเป็นเป็นแมนครับลุยๆครับหนูนาก็ไม่ได้แบบว่า
ครับ
ทำงานแบบทำงานด้วยง่ายมากแล้วก็แบบว่าเป็นคนสบาย
ครับผม
อืม
ๆทำงานแล้วสบายใจ
หนูนามั่งอะหนูนามั่ง
ค่ะ
ภาพแรกที่แบบคิดไว้
ภาพแรกที่คิดไว้
ภาพ
ของเป๊ก
ผู้ชายคนนี้
แรกคือคิดว่าเป็นผู้ชายแบบเงียบๆอย่างเงี้ยเวลาแบบเรานึกถึงแบบผู้ชา
ครับ
โอเคเขามีพลัง
ยวงร็อกก็จะแบบ ไม่ต้องค่อยพูดไม่ต้องอะไรแบบ
ฟอร์มหน่อยนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง close up ก็ได้มั้งครับ
พูดพูดพูดมาคำเดียวแล้วกัน <laughs> แล้วมีการกระแทกสูงเลย <laughs> ก็คือจะเป็นผู้ชายแบบเงียบๆพูดคำเดียวแล้วแบบคมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอได้เจอพี่เป๊กก็แบบ
พูดไปห้าคำยังไม่คมเลย
แล้วอย่างนี้เนี่ยทำไมไม่ตัดสินใจเล่นเป็นพระเอกนางเอก เอ็ม วี แทนตูมตามกับ
นั่นน่ะสิไหนๆก็ต้องจ้องตากันขนาดนี้แล้ว
เออ
อืม นี่ตอบยากมาก
อ้าว ไม่โยนให้น้อง
ก็จะคำถามนะครับแต่ว่า
ครับ
โอ้โหก็คือกลัวว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราสองคนเป็นพระเอก เดี๋ยวเงาใจจะต้องแบบแก้พล็อตใหม่แล้วเปลี่ยนพระเอกนางเอกใหม่
โอ้
โอ้
ย
ล้อเล่นนะคะ ล้อเล่นนะคะ
ตอบได้ดีครับ
ทำไมอยู่ๆก็ตัวห่อลงไปเรื่อย
เหงื่อแตกนิดนึง
ๆตัวเริ่มห่อไปเรื่อยๆ
ครับก็อย่างที่บอกไปบอกแล้วว่าตอนแรกอะเขาวางอะนะครับจริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆผมมีโอกาสได้ไปเจอกับเบื้องหลังเขาบอกว่าเขาวางตัวนี้ว่าเป็นพี่เป๊กพี่เป๊กเนี่ยจะต้องเล่นเป็นฝาแฝดคือในเรื่องเนี่ยตูมตามเป็นฝาแฝด คือเขาบอกว่าเอ๊ะจะเอาใครที่หน้าเหมือนตูมตามคือหากันเจอกันก็ไม่เจอสรุปได้หน้าอย่างนี้ซูมเข้ามาครับนี่ครับนี่คือตูมตาม
ตูมมากเลยนะครับเนี่ย นี่ตูมตูมแล้วตอนเนี้ย
ไม่เอานะ
อย่าอย่าเอาตูมตามลงมาเลยครับ ผมไม่อ่านเรื่องหรอกครับ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นผมว่าพี่เป๊กก็หล่อครับพี่
ต้องถ้ามันจะหล่อจริงๆต้องถอดต้องถอดแว่นค่ะ
ชอบของแปลกครับ นี่ไง
ใช่ เนี่ยคือตอนนี้ ยังไม่รู้เลยว่าที่พูดมาทั้งหมดนี้จริงใจหรือเปล่าเพราะเรามองไม่เห็นตา
เอาให้มันเป็นแบบว่าปริศนาไปอย่างนั้น
ใช่ คือทุกคนรู้หูกันแกล้งทั้งนั้น
ครับผม
ทุกคนอยากจะเห็นสักครั้งหนึ่งนะพี่เป๊ก
พี่เป๊กครับ
ถอดแว่นเถอะ
สาวๆเรียกร้องนะครับพี่ใช่ไหมครับทุกคนครับ
ใช่
แล้วอย่าหลงฉันนะ
โอเคเอาละไม่เป็นไรครับพี่ครับพูดถึงดีกว่าว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันวาเลนไทน์ครับเป็นวันแห่งความรักผมก็เลยอยากจะรู้ว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยไปไหนกันครับ
ไปไหนกัน เฮ้ยหายใจกันทั้งคู่คืออะไร
พี่ไปก่อนเลยค่ะ
โอ้ยหญิงก่อนสิ
นั่นหนูนาหนูนาหนู
เฟิร์สสิ
ไม่ว่างค่ะวาเลนไทน์
นา ทำไมคะ
มีนัดแล้ว
นาทำอะไร
ทำที่
ดีดี
ปวดหัวมากค่ะคือ
แต่ว่านี่ก็คือเทอมสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ คือลั่นไว้แล้ว บอกไว้แล้วว่าถ้าเกิดวันวาเลนไทน์เห็นใครเป็นคู่นะ ตีนะ ใครใครมาเป็นคู่เดินผ่านนี่ตีตีรายคนเลยนะทำตีให้ตัวเลยอิจฉา
ครับ
อ่ะพี่เป๊กพี่เป๊กพี่เป๊กบ้าง
ไป
มีนัดแล้วครับ
ไปไหนคะ
ไปนะ
ทำงาน
โอ้
อ่าก็
ไปใครกัน
อย่าให้ผมเห็นนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยไปทานข้าวที่ไหนกับใครพรุ่งนี้ทำงานใช่ไหม
ทานข้าวยังไงต้องทานอยู่แล้วครับเพราะว่า
ทานข้าวก่อนเลยทานข้าวก่อนแหละทำงาน
ทานยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องทานข้าวอยู่แล้วครับแต่ว่า
โอเค ครับ
ก็ไม่มีอะไรพิเศษครับพรุ่งนี้ก็ทำงานครับ
โอเค
อ่ะไหนๆก็ไหนๆมาโปรโมทเพลงนี้แล้วลองร้องให้เราฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหม
โอ้
อ่ะพี่ขึ้นก่อนเอาผู้ชายขึ้นก่อน
ทำไมโจทย์มันยากจังเลย
ร้องเพลงตัวเอง
ยังไงอ่ะ เอาเอาท่อนไหนดีอ่ะ
ท่อนฮุกก็ได้
ไหนก็ได้เนี่ย
ร้องไงนะ เอายังเอายัง
อ่าค่ะ โอเคนะ
ครับ
สามสี่
ถ้าเธอไม่รู้ ว่าเพราะอะไรฉันจึงรักได้แต่เธอนั้น
ก็จะทำให้รู้ให้เธอได้ดูให้เข้าใจเองสักวัน ต้นเหตุและผลอยู่ลึกเกินไป สูงจัง
ไม่ได้
เราเราเรามีผู้ชายด้วย
ปรบมือสิครับเด็กๆแฟนคลับที่น่ารักนะครับ เออแฟนคลับที่น่ารักปรบมือ
แล้วแล้วดันขึ้นคีย์ผู้ชาย
อ่า
เอาไง
ไม่ถึง
ไหนๆก็มาแล้วครับเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเนี่ยฝากผลงานแล้วก็พูดส่งเข้า เอ็ม วี ของตัวเองเลยดีกว่าครับ
ค่ะก็ขอฝากผลงานเพลงนี้ด้วยนะคะ เพลงเงาในหัวใจนะคะ ตอนนี้ทั้งเพลงเต็มแล้วก็ เอ็ม วี ปล่อยออกมาแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหนคะ
ดอกจันหนึ่งสองสามนะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งหกนะแล้วก็ทาง iTunes ก็มีนะครับแล้วก็ทาง เค เค Box ก็ได้ครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
เย้
ไม่ทันกลับทันนะกลับทันนะ
เอาใหม่นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหนคะ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหกนะครับแล้วก็ทาง iTunes แล้วก็ เค เค Box ก็มีแล้วนะครับ
ที่ไหนนะคะ
เค เค Box ก็มีแล้วนะครับ
ที่ไหนนะคะ
เค เค
เหมือนแผ่นตกน่องหรืออะไรสักอย่าง
พี่เป๊กครับ พูดส่งเข้า เอ็ม วี ของตัวเองเลยครับพี่
ครับผมก็อยากจะให้ลองดูนะครับว่ามิวสิกวิดีโอตัวนี้เนี่ย พระเอกนางเอกเนี่ยตอนหลังเนี่ย มันฟินขนาดไหนผมอยากผมอยากให้เห็นมากเลย
ไปดูพี่เป๊กมองถึงหนูนา
ได้ดูยังได้ดูยังได้ดูยัง ฟินป่ะ อยากจะรอดูหลายๆรอบ
ฟินจนจะร้องไห้ ครับ
จะจะร้องไห้เลยเหรอทำไมอะครับ
ซึ้ง
มันซึ้งเหรอครับ
ซึ้งเหลือเกิน โอเค จะซึ้งขนาดไหนผมว่าเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองกันเลยดีกว่าครับ